สวัสดีค่ะ student วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันในวันนี้ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่าน ฝึกพูด conversation กันก่อนเลยค่ะ
Talking about COVID-19. COVID-19 is the short name for Coronavirus Disease 2019. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ conversation ของเรา ต่อไปเป็นการลับสมองค่ะ แต่ในชั่วโมงนี้ลับสมองของเรานั้นจะอยู่ในแอปพลิเคชันที่ teacher ส่งให้นะคะ ชื่อว่า WordWall ค่ะ ให้นักเรียนกดลิงก์เข้าไปที่ teacher ส่งให้นะคะ แล้วเข้าไปเล่นเกมลับสมองกันได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันในวันนี้ เราไปทบทวนเรื่องที่เราได้เรียนกันมาแล้วในชั่วโมงที่แล้วกันค่ะ ในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ในการหาผลบวกของเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนั้น เราสามารถทำได้โดยนำตัวเศษของเศษส่วนทั้งสองมาบวกกัน โดยตัวส่วนนั้นยังคงเดิมค่ะ และ topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นก็คือการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันค่ะ ในการหาผลลบของเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน เราสามารถทำได้โดยนำตัวเศษของเศษส่วนทั้งสองมาลบกัน โดยตัวส่วนยังคงเดิม วิธีการหาก็เหมือนกับการหาผลบวกนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างการหาผลลบกันค่ะ เศษ5ส่วน7ลบด้วยเศษ2ส่วน7มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตัวตั้งของเราคือเศษ5ส่วน7หมายความว่าเราแบ่งออกเป็น7ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีไปทั้งหมด5ส่วน ส่วนที่ระบายสีชมพูมีค่าเท่ากับเศษ5ส่วน7ค่ะ และตัวลบของเราคือเศษ2ส่วน7หมายความว่าเรากากบาทออกแสดงการเอาออกไป2ส่วนค่ะ นั่นก็คือเศษ2ส่วน7นั่นเอง ดังนั้นเราจะเหลือส่วนที่ระบายสีชมพูอยู่3ส่วน นั่นก็คือเศษ3ส่วน7นั่นเองค่ะ เราจึงสามารถสรุปได้ว่าเศษ5ส่วน7ลบด้วยเศษ2ส่วน7มีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน7นั่นเองค่ะ ต่อไปให้นักเรียนนำหนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่1ขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า216ค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดไปที่หน้า216แล้วนักเรียนจะเจอแบบฝึกหัด4ข้อนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันหาผลลบกันค่ะ ว่าแต่ละข้อมีผลลบเท่าไหร่ ไปดูข้อที่1ค่ะ ข้อที่1เศษ3ส่วน5ลบด้วยเศษ1ส่วน5มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เศษ3ส่วน5คือตัวตั้ง หมายความว่ามีอยู่5ส่วน ระบายสีไป3ส่วน ลบด้วยเศษ1ส่วน5นั่นก็คือเอาออกไป1ส่วนจาก5ส่วน เราจะเห็นได้ว่าเราเหลือส่วนที่ระบายสีอยู่2ส่วน ดังนั้นคำตอบของข้อที่1ก็คือเศษ2ส่วน5นั่นเองค่ะ ต่อไปดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2เศษ4ส่วน6ลบด้วยเศษ2ส่วน6มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตัวตั้งของเราคือเศษ4ส่วน6หมายความว่าเราแบ่งออกเป็น6ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีไป4ส่วน และลบด้วยเศษ2ส่วน6หมายความว่าเราเอาออกไป2ส่วนจาก6ส่วน เราก็จะเหลือส่วนที่ระบายสีอยู่2ส่วนจากทั้งหมด6ส่วน เราจึงสามารถตอบได้ว่าคำตอบของข้อนี้คือเศษ2ส่วน6นั่นเองค่ะ ต่อไปดูข้อที่3ค่ะ นักเรียนดูซิว่าข้อที่3มีคำตอบเท่ากับเท่าไหร่ เศษ7ส่วน9ลบด้วยเศษ6ส่วน9ค่ะ ตัวตั้งคือเศษ7ส่วน9ลบด้วยเศษ6ส่วน9เศษ7ส่วน9หมายความว่ามีอยู่9ส่วนระบายสีไป7ส่วน ลบด้วยเศษ6ส่วน9หมายความว่าเอาออกไป6ส่วนจาก9ส่วน แล้วเราจะเหลืออยู่1ส่วนจาก9ส่วน ดังนั้นคำตอบของข้อที่3ก็คือ เศษ1ส่วน9นั่นเองค่ะ ไปหาคำตอบข้อที่4กันค่ะ ข้อที่4เศษ7ส่วน7ลบด้วยเศษ4ส่วน7ตัวตั้งคือเศษ7ส่วน7หมายความว่ามีอยู่ทั้งหมด7ส่วนระบายสีไป7ส่วน และลบด้วยเศษ4ส่วน7นั่นก็คือเอาออกไป4ส่วนจาก7ส่วน เราก็จะเหลือส่วนที่ระบายสีอยู่3ส่วนจาก7ส่วน ดังนั้นคำตอบของข้อที่4ก็คือ เศษ3ส่วน7นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันอีกสักข้อค่ะ จงหาผลลบของเศษ4ส่วน5ลบด้วยเศษ1ส่วน5มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเราไม่วาดรูปแสดงจำนวน เราจะสามารถหาผลลบได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวตั้งของเราคือเศษ4ส่วน5ลบด้วยตัวลบของเราคือเศษ1ส่วน5เราทราบแล้วว่าในการหาผลลบเศษส่วน ที่ตัวส่วนมีค่าเท่ากัน เราสามารถนำตัวเศษไปลบกันได้เลย แล้วก็ตัวส่วนยังคงเดิม ดังนั้นจากตัวอย่างนี้เราจึงสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ ก็คือ เอาเศษมาลบกันคือ4ลบ1และส่วนยังคงเดิมคือ5 4ลบ1เหลือ3ส่วนคงเดิมคือ5ดังนั้นคำตอบของเราก็คือเศษ3ส่วน5เราจึงสามารถสรุปคำตอบของข้อนี้ได้ว่า เศษ4ส่วน5ลบด้วยเศษ1ส่วน5มีค่าเท่ากับเศษ3ส่วน5นั่นเองค่ะ นักเรียนจำไว้นะคะว่าการหาผลลบ ในตัวส่วนที่เท่ากัน ให้นำตัวเศษมาลบกันแล้วตัวส่วนยังคงเดิมค่ะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า217ค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันหาผลลบกันค่ะมีทั้งหมด10ข้อ ข้อที่1เศษ3ส่วน5ลบด้วยเศษ2ส่วน5นักเรียนสังเกตได้ว่าตัวส่วนของเราเท่ากันแล้วคือ5ดังนั้นเราสามารถนำตัวเศษไปลบกันได้เลยก็คือเอา3ลบ2ตัวส่วนคงเดิมคือ5 3ลบ2เท่ากับ1ตัวส่วนคงเดิมคือ5ดังนั้นคำตอบของข้อที่1ก็คือเศษ1ส่วน5ต่อไปค่ะหาคำตอบของข้อที่2ค่ะเศษ4ส่วน6ลบด้วยเศษ3ส่วน6ตัวส่วนเท่ากันคือ6นำตัวเศษไปลบเลย4ลบ3เหลือ1ตัวส่วนคงเดิมคือ6ดังนั้นคำตอบของข้อที่2ก็คือเศษ1ส่วน6นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 เศษ4ส่วน4ลบด้วยเศษ1ส่วน4ตัวส่วนเท่ากันแล้วเอาตัวเศษไปลบกันได้เลย4ลบ1เหลือ3ตัวส่วนคงเดิมคือ4ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ เศษ3ส่วน4ค่ะ นักเรียนลองหาคำตอบข้อที่4ให้ teacher สิคะว่าเศษ6ส่วน7ลบด้วยเศษ2ส่วน7มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถูกต้องค่ะ ตัวส่วนคือ7เอาตัวเศษไปลบกันได้เลย6ลบ2เหลือ4ดังนั้นคำตอบของข้อที่4ก็คือเศษ4ส่วน7เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปข้อที่5ค่ะ เศษ8ส่วน9ลบด้วยเศษ3ส่วน9คำตอบของข้อนี้คือเท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องค่ะคำตอบของข้อที่5ก็คือเศษ5ส่วน9นั่นเองค่ะ ข้อที่6ค่ะเศษ8ส่วน10ลบด้วยเศษ5ส่วน10คำตอบของข้อนี้ควรเป็นเท่าไหร่คะ Very good คำตอบของข้อที่6ก็คือเศษ3ส่วน10นั่นเอง ข้อที่7ค่ะ เศษ7ส่วน8ลบด้วยเศษ6ส่วน8ค่ะได้คำตอบเท่าไหร่คะ ถูกต้องคำตอบของข้อนี้ก็คือเศษ1ส่วน8นั่นเองค่ะ และข้อที่8ล่ะคะเศษ9ส่วน11ลบด้วยเศษ6ส่วน11คำตอบของข้อนี้ควรเป็นเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะคำตอบของข้อนี้ก็คือเศษ3ส่วน11ค่ะ ต่อไปข้อที่9ค่ะ เศษ10ส่วน12ลบด้วยเศษ4ส่วน12คำตอบของข้อนี้คือ เศษ6ส่วน12นั่นเองค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ และข้อสุดท้ายของเรา เศษ15ส่วน15ลบด้วยเศษ10ส่วน15ค่ะ คำตอบของข้อนี้คือเท่าไหร่เอ่ย Very good คำตอบของข้อที่10ก็คือเศษ5ส่วน15นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการหาผลลบของเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาสรุปเนื้อหากันในวันนี้ค่ะ เราสามารถสรุปเนื้อหาที่เราเรียนได้ในวันนี้ก็คือการหาผลลบของเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันเราสามารถทำได้โดยนำตัวเศษของเศษส่วนทั้งสองนั้นมาลบกันโดยตัวส่วนยังคงเดิมนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดของเราค่ะ แบบฝึกหัดของเราให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 155 ถึง 157 ค่ะในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 นะคะทั้งหมด 3 หน้าด้วยกัน อย่าลืมนะคะเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งงานที่โน้ตส่งงานของตนเองด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ